Morning ค่ะ ทุกๆเช้าของสาวสองก่อนที่จะออกไปข้างนอก นั่นก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การแต่งหน้านั่นเองนะคะ สาวสองชอบแต่งหน้ามาก วันไหนที่ไม่ได้แต่งนะ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลย การแต่งหน้านะนะทำให้สาวสองมีความกล้าแสดงออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ แบบนี้น่ะลัชและอีกอย่างก็คือ การกินข้าวสาวสองต้องมีพริกน้ำปลาทำให้อาหารมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นเลย และสิ่งที่สาวสองไม่ชอบก็คือการล้างจานนั่นเอง อี ไม่ชอบ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อกาฟิลค่ะ เป็นคนชอบนอน นอนได้ทั้งวัน ตื่นมาก็หาข้าวกิน ต่อด้วยน้ำ แล้วก็ขนม แล้วก็เป็นคนที่ชอบซื้อหนังสือมาก ไม่ว่าจะวรรณกรรมหรือนวนิยาย จะแนวไหนก็อ่านได้หมดทุกแนว แต่ส่วนใหญ่เหมือนจะซื้อมาเก็บซะมากกว่า ที่โชว์มาเนี่ยยังไม่ได้อ่านสักเล่มเลย ชีวิตในวันหยุดก็จะอยู่แต่ในห้องไม่ออกไปไหน เพราะไม่ชอบความวุ่นวาย แค่ขับรถออกไปก็เหนื่อยละ อยู่ห้องหาเพลงฟัง หาอะไรทำไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกสบายใจ แล้วก็มีความสุขไปอีกแบบ
สวัสดี เนี่ยเราเอง ชื่อเจ้ย เราเป็นคนยังไงหรอ เราเป็นคนไม่ชอบออกไปข้างนอก เพราะข้างนอกมันดูวุ่นวายและคนเยอะไปหมด เราเลยเลือกที่จะอยู่ในห้อง อยู่เงียบๆ อยู่คนเดียวนี่แหละสบายใจที่สุด ทั้งได้นอนเล่นเกม อยู่กับตัวเอง มันดีที่สุดและมันโคตรจะมีความสุขเลย เวลาหิวก็ไม่ต้องรีบแต่งตัว ไม่ต้องได้ออกไปไหน ก็แค่ลุกไปต้มมาม่า นั่งดู YouTube ดูหนังที่เราชอบ และกินมาม่าไป มันโคตรจะฟินเลย มันทำให้แบบแฮปปี้สุดๆเลย เวลาอยู่ห้อง พอกินเสร็จเราก็ได้กลับมานอนเล่นเกมสบายๆ โคตรจะแฮปปี้เลยอ่ะ
สวัสดี เราเนท เราเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรยากมาก เวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่าง ก็จะคิดแล้วคิดอีก คิดเยอะจนแทบเลือกอะไรไม่ได้เลย อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมา เราตั้งใจที่จะซื้อบัตรแฟนไซน์ แต่ดันไม่ได้อ่านรายละเอียดให้มันดี ไม่รู้ว่าบัตรมีจำนวนจำกัด ตอนนั้นคิดแค่ว่าเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้หรอกมั้ง ยังไงมันก็คงไม่หมดเร็วหรอก แต่พอกดเข้าไปดูเท่านั้นแหละ เอ้า บัตรหมดแล้วเหรอ ไม่คิดว่าบัตรมันจะหมดเร็วขนาดนี้ ซึ่งมันแย่มาก มันเป็นงานสุดท้ายของพี่คนนี้แล้ว แต่ดันซื้อไม่ทันซะงั้น แต่ทั้งหมดมันเกิดจากการที่เราลังเลเองที่ไม่ยอมซื้อบัตรในตอนนั้น
สวัสดีทุกคนเราชื่อน้ำน่าน วันนี้เราไปคาเฟ่กับเพื่อนมา ชื่อว่า มิสเตอร์ Handsome ชามะนาวอันนี้อร่อยมากเลยทุกคน เพื่อนเราบอกว่าสปาเกตตี้ก็อร่อย กินเสร็จเราก็มาเดินย่อยกันที่กาด ได้ของกินติดไม้ติดมือกันมาอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็กลับห้องมาซักผ้า เดินไกลมากทุกคน ห้องเราอยู่ชั้นสาม แต่เครื่องซักผ้าอยู่ชั้นหนึ่ง หนักมาก หลังจากที่เอาผ้ามาซักไว้เสร็จแล้ว เราก็จะขึ้นห้องกลับมาอาบน้ำแต่งตัวใหม่ เพราะว่าคืนนี้เรามีนัดกับเพื่อน วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนจะไปดื่มไปดิ้งกันนะทุกคน นี่ชนแก้วกันไปหนึ่งแมตช์ วันนี้เราจัดวันเกิดย้อนหลังให้เพื่อนนะทุกคน ดูดิ จอยมาก ตื่นเช้ามาโคตรจะปวดเนื้อปวดตัว วันนี้เราไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
Hi Hi ค่ะ วันนี้เราจะมาขอแนะนำสิ่งที่อร่อยที่สุดที่เราชอบที่สุดนั้นก็คือ ชาไต้หวันจากร้านเปิ่นนั่นเอง คือเราชอบกินมากเรากินบ่อยมากกินทุกวันนะคะ จนเรามีถุงน้ำชาไต้หวันสะสมไว้เป็นกองเลย ใครสะสมอะไรไม่รู้แต่เราสะสมถุงน้ำชานะคะ สิ่งที่ไม่ชอบนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ ไม่ตายหรอก ถ้าต้องเลือก เราขอเลือกชาไต้หวันก่อนดีกว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่รักสุขภาพนะคะ แต่ว่ามันเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตเราเหมือนกัน บางอย่างอาจจะไม่จำเป็นนะคะ แต่ถ้ามันทำให้เรายิ้มได้ มันก็สำคัญเหมือนกันค่ะ เราแค่รู้จัก balance ชีวิตแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ แค่นี้แล้วก็มีชีวิตที่ดีได้แล้วค่ะ
เราชื่อเนย เราเนี่ยเป็นคนที่เวลาเบื่อเบื่อหรือไม่มีอะไรทำเราชอบนั่งเหม่อๆคิดอะไรไปเรื่อย แล้วเราเนี่ยเป็นคนตลกเป็นคนขี้อาย แล้วเราก็ชอบฟังเพลงของค็อกเทลมาก นี่แล้วเราก็นั่งฟังไปเรื่อยๆเวลาไม่มีอะไรทำนะ ใส่หูฟัง นั่งฟังชิลๆ เศร้าๆ แต่ก็ไม่ค่อยเศร้า เนี่ย แล้วเราก็เวลานั่งทำงานนะ เราต้องมีชาเย็นอยู่ข้างๆตลอด รู้สึกว่าเรากินแล้วอารมณ์ดี ถ้าไม่ได้กินนี่ก็อารมณ์จะไม่ค่อยดีนะ นี่ แล้วเราก็รู้สึกสดชื่น เวลาได้กินชาเย็นอารมณ์ดีเลย แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบของกระจัดกระจายนะ นี่แล้วเราก็เก็บให้เป็นที่เป็นทาง
สวัสดีทุกคนนี่ปายเอง ปายเป็นคนชอบดูหนังสั้นจีนมาก ปายดูทั้งวันเลย ว่างตอนไหนก็ดูตอนนั้นเลย อินมาก นอกจากหนังสั้นจีนแล้ว ปายก็ชอบเก็บ coin ใน Shopee มากๆ เวลาว่างๆ ปายจะชอบเข้าไปดูของใน Shopee แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมเล่นเกมใน Shopee คือมันเพลินนะทุกคน เล่นทั้งวันเลยอะ เก็บ coin เวลาซื้อของใน Shopee ก็เอาไปลดราคาได้ ทำให้ของถูกลง ปายเลยชอบเล่นมาก ว่างเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้นเลยแหละ เปลี่ยนจาก Free Fire ไปก็ชอบมาเล่นเกมของ Shopee นี่แหละ สนุกมาก เล่นทั้งวันเลยแหละ แล้วปายอ่ะก็ชอบถ่ายรูปใน Locket มากๆ ชอบเล่น Locket เหมือนกัน แล้วปายก็ถ่ายตัวเองลง Locket ทุกวัน ปายเป็นคนเข้าใจยากมาก เข้าใจยากในทุกๆเรื่อง แล้วเพื่อนก็ต้องมาอธิบายให้ฟังตลอดเลย แล้วปายก็เป็นคนไม่ชอบเถียงซะด้วย
มาทำความรู้จักกับแพนเค้กในคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ Good Morning ค่ะคุณนาทุกคน เป็นคนที่นับถือพระนับถือเจ้านะคะ เป็นคนมีศาสนา เป็นคนศาสนาพุทธ no อิสลามนะ วาย เป็นคนที่ชอบกินโซเดียมมากแบบ I love มาม่า I love มาม่าแห้งรามยอนน่ะแม่ ชอบดูคลิป YouTube ตอนเย็นค่ะ โดยเฉพาะพี่หมอตังมคพรค่ะ I love วันที่ว่างๆนะคะ ชอบวาดรูป คือแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยว่างไงช่วงนี้เนาะ ชอบวาดสีน้ำมากกว่า เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนเราได้ควบคุมมันได้อะ แบบเป็นคนที่แบบชอบควบคุมหรือเปล่า นี่ไปสังสรรค์กับเพื่อน คือชอบอยู่กับเพื่อนมาก มาทำหน้าที่ผู้นำเชียร์ของคณะนะคะ คือเห็นแบบนี้เป็นผู้นำเชียร์คณะเรานะ บริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์ ชีตั้งใจมาก ชีได้เป็นแชมป์ด้วยปีแล้ว บายบายจุ๊บ
สวัสดีค่ะ แวมภัทรธิดาผิวขาวค่ะ เราเป็นคนที่ชอบคิตตี้มาก ไม่ว่าจะเป็นกิฟติดผมที่มัดผม เราเนี่ยเชื่อว่าการชอบสิ่งที่น่ารักอย่างคิตตี้จะทำให้เราน่ารักไปด้วยค่ะ แล้วสิ่งที่ไม่ชอบทำที่สุด นั่นก็คือการออกจากห้องค่ะ เพราะว่าแดดประเทศไทยนั้นแรงมาก มันจะทำให้ผิวเราเสียและผิวเราคล้ำได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามีความฟินรอเราอยู่นั่นก็คือการออกไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดของเรานะคะ เราก็จะสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำค่ะ ทุกคนดูหน้าตาความฟินนี่สิคะ แล้วความฟินอีกระดับหนึ่งก็คือการใส่ถั่วป่นสองช้อนค่ะทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะว่าเราจะต้องเก็บลูกชิ้นไว้กินอันสุดท้ายเพราะว่ามันอร่อย